โอ้วิ่งมาช่วยกางเต็นท์นะคะ ไปค่ะ
หมา
เอาเร็วมาทางนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นแล้วเร็วเร็วเร็ว
หมาดูอยู่น่ะหมาวิ่งเก่ง
หญิงคะ
อะไรคะ
สนุกไหมคะ
หนูมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ
เอาถืออะไรอ่ะ
บ๊ายบายหน่อย
ทำท่าถืออะไรอยู่อ่ะ
ถือสมอ บ๊ายบายหน่อยค่ะ
หมอไฟเหรอ กางเต็นท์มีของเล่นด้วยนะ
ไหนอะไปดูดิ นู่นเต็นท์เราอยู่นู่นลูก
ฮะ
เห็นเต็นท์เราไหม ยังไงเต็นท์เรา
ใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย
ถ้ามันใหญ่เกินไป เอ้า
เอาวิ่งนั่งนี่แหละ ถูกแล้วพ่อนั่งตรงนี้ วิ่งนั่งตรงนั้นแหละ
พ่อ พ่อมันไม่โยกเยก อาป้าหนูกลัว
<laughs>
เสียเกลือแล้ว
นู่นนู่นไม้โยกตัวนู้นไม้โยกตัวนู้น
มาโยกอันนู้นเหรอ พ่อมันมีไฟเยอะเนี่ย
มีทรายด้วยอ่ะ
พ่อได้ตายได้ไหม
อ่ะโยก โยกไม่ได้เล่นทรายไม่ได้ ทรายมีแต่ขี้หมา
ฮะ
ทรายมีแต่ขี้หมา
ไหน ไหน
อ่ะโยกเอาโยก
หมาหยอก
โยก
หมาให้เล่นไหม
โยกบ๊ายบายนะ
หมาให้เล่นไหม
อุ้ยอุ้ยหมาดิหมา หมาโยกหมาโยกเร็วโยกหน่อยโยกใหม่
เอ้าพี่ดีล่ะ
เออพี่นี่นะโยกใหม่เร็ว
มันไม่ใช่หมานี่นะ หมาเป็นเลวนี่นะ เฮ้
ฮึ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 
ย มีที่สายหมาเหรอ
จับมือพ่อ อู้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  จับเชือกนี้จับเชือกนี้
ไม่เจอกันเลย
จับสองมือนี่เดินทางนี้ อ่า
เอ้ยระวังนะมี มีเพื่อนสวนทางมา
ระวังนะหลบพี่เขานะ
ดึง
ได้ไหมขึ้นได้ไหม
สองตัวติด
จับสองมือ เอาเร็วเดินเดินเดินจึ๊กจึ๊กจึ๊ก
ไหนเนี่ย
เนี่ยแต่ห้ามแตะแล้วมันอาจจะมีพิษ ในตรงเนี้ย
น้อง
กลับมาใหม่เร็ว กลับมาใหม่อื้อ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 
ก่อนกินก่อน
โอ้ยกินก่อนเลยคุณแม่
หนูอิ่ม กินนู่นกินนี่อิ่มแล้วเหมือนกัน
ก่อนจะเท้า
ฮะ เริ่มอิ่ม
เนี่ย
เดี๋ยวจะขอ
พลาสติกไหม
กูทำอะไรอ่ะ
ไม่เอาค่ะเฮ้ยเอาก็ได้เอาก็ได้เอาลองอันนี้
ได้ได้ได้
ป้าจ๋า
ขา
อ่า
ว่าทำอะไร
ก็เกะจานให้คุณ
ได้เลยของ ของบุ๊งบริ้งนะเนี่ยอาหารเช้าอันนี้